ครับ สวัสดีครับ ผมโตบี้มาเหอะนะครับ วันนี้เมนูกับข้าวเป็นเมนูเพื่อสุขภาพของผมเองและก็ครอบครัวนะครับ หมูทอดน้ำมันรำข้าวครับผมไปดูกัน ล้างหมูเตรียมหมักนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนล้างหมูเตรียมหมักครับ ครับ ใส่น้ำมันหอยนะครับ เครื่องหมักของเรานะครับ มีน้ำมันหอยนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ผงนัวครับผม1ช้อนชาครับ แล้วก็ผงปรุงรสเพิ่มอีก2ช้อนชาครับ แล้วก็น้ำมันงาประมาณ2หยดครับผมต่อหมูประมาณ300กรัมนะครับเอาคลุกกันให้ทั่วคนกันให้ทั่วถึงนะครับ ต่อด้วยการลงกระทะนะครับ ลงกระทะผัดครับผม ครับ เป็นทั้งตากล้องด้วยแล้วก็ผัดเองด้วยนะฮะ รอสักครู่นะครับว่า สีสันก็จะสุกขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ เราจะผัดจนกว่าน้ำจะแห้งนะฮะ ให้มันเป็นสีเหลืองออกน้ำตาลนะฮะ ครับตอนนี้น้ำก็เนี่ยครับเริ่มแห้งนะฮะ ถือว่าเป็นการใช้ได้นะครับ ครับผมและแล้วก็ได้หมูทอดที่เราต้องการนะฮะน้ำแห้ง แล้วก็น้ำมันน้อยเป็นน้ำมันรำข้าวด้วยนะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับ เราไปทานกัน สวัสดีครับ